มาหาคำตอบกันนะฮะว่าวันนี้ตกลงแล้ว Entertainment Complex ในวงเล็บคาสิโนไปต่อได้หรือไม่อย่างไร เอาละฮะ ในสภาวันนี้อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทานั่งเอง ประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าคณะรัฐมนตรีมีหนังสือแจ้งมายังสภาขอถอนร่างพระราชบัญญัติออกจากระเบียบวาระการประชุม อันนี้ขอถอนออกจากระเบียบวาระเฉยๆนะ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะฮะในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรลุกขึ้นแล้วชี้แจงบอกว่าฝ่ายรัฐบาลโปรดจงช่วยอธิบายเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงถอน เป็นเพราะว่ารัฐบาลนั้นเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้มีปัญหาจริงๆในตัวของมัน หรือว่าคำนวณเสียงยกมือแล้วมันไม่พอกันแน่ ลองฟังช่วงนี้ดูฮะ
การถอนร่างเพียงเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยกลัวว่าวันนี้เสียงในสภาไม่พอและจะถูกโหวตคว่ำในสภาวันนี้ผมจึงอยากจะขอฟังเหตุผลครับตัวแทนจากทางคณะรัฐมนตรีครับว่าวันนี้ท่านถอนด้วยเหตุผลอะไร แล้วเพื่อให้พวกเราพรรคฝ่ายค้านมีความสบายใจครับว่ารัฐบาลมีความจริงใจต้องการถอนร่างกฎหมายฉบับนี้เพราะเล็งเห็นถึงเหตุผลนั้นจริงๆครับรับปากกับพวกเราว่าคณะรัฐมนตรีวันนี้ถอนร่างนี้ออกไปแล้วจะไม่เสนอร่างนี้กลับเข้ามาอีก อย่างน้อยๆจนกว่าจะมีการศึกษากฎหมายฉบับนี้อย่างดีเพียงพอครับ
ครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้มีข้อสงสัยนะคือการถอนร่างเนี่ยมีสองแบบคุณผู้ชมครับคือถอนออกไปแต่ว่ารอเสียบเข้ามาใหม่ได้กับถอนออกไปแบบขอมติสภาว่าถอนออกไปเลยคือถ้าถอนออกไปแบบหลังเนี่ยคือถอนออกไปเลยแล้วเวลาเริ่มเนี่ยมาเริ่มกันใหม่หมดเลย ใหม่หมดเลยตั้งแต่ร่างร่างก็เป็นฉบับใหม่ไม่ใช่ฉบับเดิมนะฮะคราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากสิ้นเสียงคุณณัฐพงศ์คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับในฐานะที่ดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับลุกขึ้นเป็นตัวแทนครม.ชี้แจงเหตุผลหลักๆเนี่ยมีสามเรื่องคือหนึ่งคือความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเพราะว่ารัฐมนตรีหน้าใหม่เข้ามาองค์ประกอบของพรรคร่วมรัฐบาลเปลี่ยนจำเป็นต้องให้รัฐมนตรีใหม่นั้นเห็นชอบด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้องค์ประกอบของพรรคร่วมมันก็เปลี่ยนนะตำแหน่งรัฐมนตรีเปลี่ยนสองยอมรับว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่เข้าใจในกฎหมายฉบับนี้อยู่ดังนั้นขอถอนออกไปเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนและสังคมก่อน ข้อที่สามเนื่องจากตอนนี้มีปัญหารุมเร้ามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องไทยกัมพูชาภาษีทรัมป์จึงขอถอนเรื่องนี้ออกไปก่อนนี่คือสามเรื่องนะฮะผมเชื่อว่า เ เรื่องในสภานะบางทีอาจจะไม่ได้หนักเท่ากับเรื่องข้างนอก เพราะผมเชื่อว่าเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ที่สุดที่จะ จุด ผมใช้คำตรงๆคือจุดม็อบได้เลยนะเรื่องนี้ คุณลองดันเข้าสภาสิแล้วคุณลองไปต่อสิในร่างเดิมนะ ร่างเดิมนี่ผมเคยนำเสนอคุณแล้วผมเคยเอามาให้ดูเป็นปึ้งเลยร่างเดิมน่ะเขียนอะไรว่าอย่างไรซ่อนอะไรไว้ตรงไหนอ่ะ ถ้าดันร่างเดิมผมว่าม็อบจุดติดนะติดยิ่งกว่าเดิมอีกคราวนี้คนออกมาเยอะกว่านะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองที่สำคัญอาจจะเป็นเหตุผลที่มากกว่าเสียงสนับสนุนหรืออะไรก็ตามที่อ้างมานะฮะเอาล่ะลองฟังเสียงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ
รัฐมนตรีใหม่ที่เข้าร่วมกับคณะครม.ที่ประชุมกันอยู่เนี่ยเกือบครึ่งครับสิบสี่ท่านนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากจึงเป็นเหตุและผลที่มีความเหมาะสมเองที่จะให้ทางคณะรัฐมนตรีที่เป็นชุดใหม่ประกอบกันเข้าด้วยกันเนี่ยมีโอกาสในการทบทวนครับและในขณะนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่าประเทศไทยมีปัญหารุมเร้า หลายประการนะครับการลด ปัจจัยในเรื่องความขัดแย้งในสังคมลงเนี่ยน่าจะช่วยผ่อนเบาสถานการณ์ ได้ดีขึ้นอำนาจที่คณะรัฐมนตรีมอบให้ผมมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมาถอนกฎหมายในประเด็นอื่นนอกเหนือจากนี้ด้วยตัวบุคคลหนึ่งคนไม่สามารถที่จะให้คำตอบใดๆกับท่านได้นะครับแต่เราท่านก็รู้กันดีว่ากฎหมายลักษณะนี้ใช้กระบวนการในการดำเนินการค่อนข้างนาน
อืมในระหว่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดนั้นมีคนคนหนึ่งลุกขึ้นยกมือจะถามตลอดจะยกมือตลอดแต่ว่าประธานไม่ให้คือคุณภราดรปริศนานันทกุลซึ่งเป็นอดีตรองประธานสภาที่เคยขึ้นนั่งบัลลังก์แล้ว ยืนขึ้นน่ะวันนี้ยกมือขอพูดครับได้พูดนะสุดท้าย ลุกขึ้นพูดบอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าจะถอนร่างนี้ออกไปโดยไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าจะเสนอกลับมาอีกหรือเปล่าคุณจุลพันธ์ก็ชี้แจงเหตุผลนะนะเป็นดีลลับระหว่างนายกกับ uncle หรือเปล่าในคลิปเสียงมีประโยคนึงที่นายกบอกว่าจะเอาอะไรขอให้บอกเลยมาถอนเรื่องนี้หรือเปล่านี่คือเรื่องที่ uncle ต้องการหรือเปล่าคือถอนเรื่องคาสิโนเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ออกไปเพราะรายได้หลักเขาคืออันนั้นไงใช่หรือไม่อย่างไรสุดท้ายครับสรุปให้วันนี้มีการลงมติเรียบร้อยถอนร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex จำนวนผู้ลงมติสามร้อยยี่สิบเสียงเห็นด้วยสองร้อยห้าสิบสามไม่เห็นด้วยหกสิบเจ็ดเสียง ถือได้ว่าโดยสรุปครับคุณผู้ชมครับณวันนี้เมืองไทยถอนร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex หรือว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยสถานบันเทิงครบวงจรวงเล็บที่ผมวงเล็บให้ว่าคาสิโนออกไปจากสภาเรียบร้อยแล้ว หากจะเสนอเข้ามาใหม่รอสมัยประชุมหน้าครับ แล้วก็ต้องเริ่มกันใหม่หมดเลยร่างเดิมที่มีอยู่อย่างของผมร่างเดิมที่มีอยู่อะยังไม่ต้องฉีกทิ้งก็ได้เก็บไว้ดูเทียบกับร่างใหม่หากเขาจะเสนอเข้ามาแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะเสนอเข้ามาอีกครั้งนั้นจะเป็นการยากเหลือเกินก็เอาเป็นว่าประชาชนนั้นเย็นใจลงได้ระดับหนึ่งว่าตอนนี้จะยังไม่มีการเดินหน้าเรื่องนี้อย่างแน่นอนดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News